สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Scooby-Doo นั่นเองครับ เกม Scooby-Doo Lego Scooby-Doo แล้ว <coughs> ด่านนี้ผมก็สัญญาแล้วนะครับว่าจะเอา ชักกี้อะเอาชักกี้กันเถอะ คนสุดท้ายอีกก็เอาเฟส เอ้ยคนสุดท้ายอีกก็ดัฟนี่แล้วกัน เฟสก็เคยเอาไปยัง น่าจะเอาไปแล้ว เดินลงทะเลไม่ได้ อยู่ส่วนไหนอ่ะ โอ้ อยู่ตั้งใกล้ๆ ง่ายๆ อยู่ใกล้ๆ สกู๊ปกระโดด กระโดด กระโดด ไม่ต้องกระโดดตามก็ได้หรอกสกู๊ป โอ้ยขึ้นไม่ถึง นี่นี่ นี่นี่ นี่ นึกว่าจะดีไม่ถึง แล้วก็ข้ามตรงนี้ นี่ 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 ตีแบบคอมโบ นี่ไง ใกล้ถึงแล้ว มันใกล้เหลือเกิน มันใกล้ซะเหลือเกิน โอเค นี่ไง นี่ไง โอ้โห ตกใจหมดเลย โอเค ไม่ต้องมาระเบิดเลยแกอะ ชึบ ตื้อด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 ื้อ นี่มันด่านสุดท้ายใช่ไหม โอเค นี่คือ part 3 part สุดท้าย ปีศาจไม่แค่ตัวเดียวนะ ด่านนี้ปีศาจไม่ใช่มีแค่ตัวเดียวใช่ไหม ไม่ใช่มีตั้ง 6 5 4 3 2 1 5 ตัวอะไรอย่างนี้ เร็วๆ เอ้ย เอา มันบั๊กเหรอ โอเค โครงกระดูกพระบิดาอีกแล้ว อะไรก็มีแต่โครงกระดูกพระบิดา พระบิดาสร้างโครงกระดูกอะไรเยอะขนาดนั้น โอ้ อะไรของพระบิดาเนี่ย นี่เนี่ย พระบิดา พระบิดา อะไรของพระบิดา ลดเสียงไปเลย ไม่ปิดเสียงไปเลยดีกว่า โครงกระดูกพระบิดา โอ้ โครงกระดูกพระบิดาอีกแล้ว นี่ โอ้ย โอ้ย มันตกอะ ใกล้ถึงยัง ใกล้แล้ว กระโดดตรงนี้ กระโดดตรงนี้ ตึ๊ก แล้วก็ อันนี้เหรอ แล้วก็ เอ้า กระโดดไม่ถึง เอา วัดเดอะแฮก อะไรของมันอะ มันเป็นอะไร ทำไมกระโดดไม่ถึง นี่ กระโดดถึงยัง นี่ไง ใกล้ถึงแล้ว มีค้างคาวด้วย รูปปั้นค้างคาว หรือว่าที่นี่มีแดร็กคูล่า แต่ไม่น่าจะใช่หรอกแดร็กคูล่า โอเค กระโดด ดึงดึง นี่เนี่ยโครงกระดูก พระบิดา หนังสือพระบิดา ตามเรามาไม่ได้ หนังสือพระบิดาขอ ตีซะหน่อย นี่เนี่ย เอา จะตีอ่ะ เอา โครงกระดูกพระบิดา หนังสือพระบิดา <laughs> โอเค ขึ้น แต่ขอ มันอยู่ประตูไหนเนี่ย ประตูนี้ หรือว่าประตูนี้ ประตูดูนรกกว่า ประตูนี้ดีกว่า เผื่อมันดี อะไรอ่ะ มันเขียนอะไรของมัน วะ ลาวา เฮ้ย double jump double jump double jump เอาขึ้น เร็วๆ เฮ้ย เร็วๆสิ เอา วัด บั๊กอีกแล้ว อะไรก็บั๊กตลอด แสดงว่าอันนี้ยากกว่า อันนี้ง่ายกว่า ลองดู โอเค อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว โอเค กระโดดนี้ น่ากลัว โอเค อ๋อ ก็ว่ามีไว้ทำไม ว้าว หุ่ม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  ฮะ แล้วอะไรต่อ ว้าว กระโดด กระโดด โอเค มันเวียนหัวอยู่ นี่เนี่ย ต้องเล่นให้ผ่าน ให้ได้ ตัวนี้ ถ้าไม่ผ่านไม่รู้จะว่ายังไงละ แกงานเยอะเกินไป มา มีแค่3อันนะ เฮ้ย 4อันเลยเหรอ เอาโดนนิดนึง วัดโซ วัดซัม ว้าว นี่ด่านสุดท้ายแล้วเนี่ย โอ้โห กระดูกคน โครงกระโดงกระดูกคน ว่าถ้าไปโดนเขาอาจจะเป็นยังไงอ่ะ ผมขอเติมเลือดก่อน ขอเติมเลือดก่อน นี่ กระโดดหลอกหลอกเข้าไปก่อน กระโดดหลอกหลอกเข้าไปก่อน โอเค เติมเลือด มาสิครับ นี่มันด่านสุดท้าย อ้าว ยังโดนอีก ฮะอันนี้สุดท้ายแล้วใช่ไหม มา เออ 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 อ้าว ไม่นะ โดนตีตูดแล้วตกลงไปเลย อันนี้ยากเกินไป อ่ะ อันนี้ก็ได้ ลองดู อ่ะ อันนี้ก็ได้ เหมือนเดิม อ่ะถ้าผมเล่นเสร็จเดี๋ยวผมบอก เร็วๆ ประกอบ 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 ผมไม่เล่นอันนั้นแล้วกัน เล่นอันนั้นเดี๋ยวค่อยเล่นทีหลัง โครงกระดูก โครงกระดูกพระบิดา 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 หุ่นยนต์พระบิดา โอเค นี่ไงแดคูล่า นึกว่าไม่มี แดคูล่า แดคูล่า โอ้แดคูล่า อือ อือ นี่แน่ นี่แน่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค งั้นเล่นต่อ โอ้โห ค้างคาว โดน ค้างคาว แล้วไปโดนมันทำไมอ่ะ แล้วก็ นี่ไง โอ้โห บลา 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 เออ เอ้ย เออ เออ อ้าว โครงกระดูกพระบิดาไม่ดีเลยนะ อะไรเนี่ย อะไร บั๊กเหรอ เอาโดนก็ไม่ได้ เอา อะไรอ่ะ บั๊กเหรอ บั๊กอะไรเนี่ยทำไมเป็นนอนอย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ย บั๊กลองเล่นใหม่ เออ แก บั๊ก ไปบั๊ก นี่ไง ผมลองเดินลงไปดูลาวาดีไหม เนี่ย มันก็ยังนอนลบเหมือนเดิม เอ้า วัดพออยู่ข้างล่างปุ๊บ อ๋อ อ๋อ มันทำแบบกับหัว แล้วก็บลา บลาก็ผิดทาง บลาผิดทาง อะไรของมันน่ะ แล้วก็บลา เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบ บลา โอ้ โอเค ต้องขึ้นไปตี เออ ถ้าเล่นอย่างนี้มันจะเล่นให้ยากขึ้นไหมใช่ แล้วก็บลา มันมองไม่เห็นน่ะ ชีวิตก็เหลืออยู่ชีวิตเดียว คุณพระบิดาใจร้าย ไปดีกว่า ผมลองลงไปดูข้างล่าง มันบั๊กอะพระบิดาบั๊กอะ ลงไปดูซิทำไมมันไม่มีลาวา ลาวามันเป็นอะไร ลาวาอยู่ตรงไหน อ่ะกระโดดแทมโบรีนดึงดึงเล่น ก๋วยเตี๋ยวพระบิดาก็ไม่เห็นจะมี ไหนอะอยู่ไหนอะ รออยู่ข้างบนก่อนนะพระบิดา อ๋อนี่ไง ขึ้นมาสิพระบิดา <laughs> อ่ะ โอเคพอแล้ว เดี๋ยวหุ่นยนต์นั่นค่อยเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อย ไม่ต้องสู้กับแดกคูล่าให้จบ ถ้าไม่จบเกมนี้ โอ้โห สกู๊ปลอยได้ อันนี้ แล้วก็บลา แค่นี้ มันยากตรงไหน อย่าไปยืนตรงนั้นสิ ดูสิ ความขี้โกงของเรา โอเค บลา มันก็จะส่งบลามาแล้วก็อยู่ตรงนี้ บลามาอีกอันนึง ส่วนบลาอีกอันนึงแล้วก็ต้องกระโดด โอเค เอา บั๊กแล้วเนี่ย บั๊กเยอะ บั๊กเยอะอะเกมเนี้ย โอเคแล้วก็บลา บลา นี่ไง ส่งมาละบลา บลา เราเพิ่มเสียงดีกว่า ท่านผู้ชมจะได้ยิน บลา บลา โอเค แล้วก็บลา อันเบลเลอร์เลย แล้วก็บลา แล้วก็เราสามารถทำบั๊กได้ นี่เนี่ย <laughs> ถลายไปนู่นเลย ถลายไปนู่น เราสามารถทำบั๊กได้ เพิ่งรู้ แล้วเส้นอะไรเนี่ย แล้วก็บลา นี่ไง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 นี่ทำไมแกไม่ตาย นี่ไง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 นี่นี่นี่เอาไส้กรอกตีแล้วนะ เอาไส้กรอกตีแล้วนะ หรือว่าจะให้เอาอันนี้ ทับหน้ามันไปเลย ทับหน้า ทับ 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 เอาไม่ได้ เอาบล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 ามาบลา บลามาบลามา โอเค แล้วก็ทำบั๊ก ทำบั๊ก อ้าว อ้าว มันตาย มันตายหรือยังนะ เวียนหัว โอเค คุณเข้าคุก อ่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ